สวัสดีค่ะคุณผู้ชมกลับมาอยู่กับวีเจครีมพัชรดานรภัทรพิสิทธิ์นะคะกับจามเจาะข่าวประจำวันพฤหัสบดีที่ 9 กรกฎาคม 2563 ค่ะแล้วก็แน่นอนนะคะหลายๆคนวันนี้ก็ยังคงจับตาดูสำหรับประเด็นของคุณฌอน บูรณหิรัญรวมไปถึงช่องส่องผีหลายคนถามกันเข้ามาใน inbox ค่อนข้างเยอะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวขออนุญาตพูดเรื่องของเทรนด์ Twitter ที่ตอนนี้มาแรงก่อนก็แล้วกันก่อนที่จะไปพูดถึงคุณฌอนนะคะเรื่องนี้เป็นเรื่องราวที่หลายคนรอคอยนะคะเพราะว่ามีมากกว่า 30 ประเทศที่ตอนนี้อนุญาตให้เพศเดียวกันสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้แต่ในเรื่องของรายละเอียดต่างๆนะคะแต่ละประเทศก็จะแตกต่างกันออกไปเพราะว่าด้วยความที่ว่าสัญชาติและศาสนาก็จะแตกต่างกันนะคะทีนี้ในประเทศไทยของเรานะคะล่าสุดนางสาวรัชดาธนาดิเรกรองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีออกมาเปิดเผยว่าที่ประชุมครม.นะคะได้เห็นชอบร่างพระราชบัญญัติคู่ชีวิตและร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ในส่วนที่เกี่ยวกับคู่สมรสนะคะที่เสนอโดยกระทรวงยุติธรรมค่ะโดยทางสำนักงานเลขาธิการสภาผู้แทนราษฎรกำลังอยู่ระหว่างเปิดรับฟังความคิดเห็นของประชาชนนะคะที่มีเกี่ยวกับเรื่องของร่างพระราชบัญญัติแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ตามที่สสพรรคก้าวไกลมีการนำเสนอก่อนหน้านี้ทางนี้สำหรับสาระสำคัญนะคะของร่างพรบคู่ชีวิตหรือว่าการที่เพศเดียวกันจะจดทะเบียนกันได้เนี่ยนะคะมีดังนี้เขาบอกว่าข้อแรกเนี่ยคือเปิดทางให้คู่รักเพศเดียวกันสามารถจดทะเบียนสมรสกันได้อันนี้รู้กันอยู่แล้วข้อที่2นะคะกำหนดให้ศาลที่มีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีเยาวชนแล้วก็ครอบครัวมีอำนาจพิจารณาพิพากษาคดีตามพรบนี้ด้วยข้อที่3คือกำหนดให้การจดทะเบียนคู่ชีวิตจะทำได้ก็ต่อเมื่อบุคคลทั้งสองฝ่ายยินยอมนะคะและต้องมีอายุ 17 ปีบริบูรณ์แล้วก็ทั้งสองฝ่ายมีสัญชาติไทยหรือว่าฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งต้องมีสัญชาติไทยนะคะข้อที่4คือกำหนดให้กรณีที่ผู้เยาว์จะจดทะเบียนคู่ชีวิตต้องได้รับความยินยอมของบิดามารดาผู้รับบุตรบุญธรรมผู้ปกครองหรือว่าศาลรวมทั้งกำหนดให้ผู้เยาว์เนี่ยย่อมบรรลุนิติภาวะเมื่อจดทะเบียนคู่ชีวิตนะคะข้อที่5คือกำหนดให้คู่ชีวิตมีอำนาจจัดการแทนผู้เสียหายเช่นเดียวกันกับสามีหรือภรรยานะคะข้อที่6คือกำหนดบทบัญญัติเกี่ยวกับทรัพย์สินระหว่างคู่ชีวิตโดยแบ่งเป็นสินส่วนตัวและทรัพย์สินส่วนร่วมนะคะแล้วก็ข้อที่7คู่ชีวิตสามารถรับบุตรบุญธรรมได้นะคะใครหลายๆคนที่บอกว่ากลัวว่าจะรับบุตรบุญธรรมไม่ได้อันนี้ทำได้นะคะข้อที่8คือเมื่อคู่ชีวิตฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งเสียชีวิตให้คู่ชีวิตอีกฝ่ายหนึ่งมีสิทธิและหน้าที่เช่นเดียวกับคู่สมรสตามบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยมรดกค่ะและข้อที่9คือกำหนดให้นำบทบัญญัติในประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ว่าด้วยคู่สมรสตามมาตรา 1606 1652 1563 ครอบครัวและบุตรบุญธรรมมาใช้บังคับแก่คู่ชีวิตด้วยโดยอนุโลมนะคะ ในส่วนของร่างพรบแก้ไขเพิ่มเติมประมวลกฎหมายแพ่งและพาณิชย์ก็มีสาระสำคัญเช่นเดียวกันอย่างน้อยๆเนี่ยก็คือ3ข้อนะคะอย่างเช่นกำหนดให้ชายหรือหญิงจะทำการสมรสในขณะที่ตนมีคู่สมรสหรือว่าคู่ชีวิตอยู่แล้วไม่ได้นะคะข้อที่2คือกำหนดให้เหตุฟ้องหย่ารวมถึงกรณีสามีหรือภริยาอุปการะเลี้ยงดูหรือว่ายกย่องผู้อื่นฉันคู่ชีวิตแล้วก็ข้อที่3คือกำหนดให้สิทธิรับค่าเลี้ยงชีพในกรณีหย่าหมดไปค่ะถ้าฝ่ายที่รับค่าเลี้ยงชีพสมรสใหม่หรือว่าจดทะเบียนคู่ชีวิตทางนี้นะคะที่ประชุมครม.ก็เห็นชอบให้กระทรวงยุติธรรมค่ะประเมินผลหลังกฎหมายมีผลบังคับใช้รวมทั้งให้กระทรวงอื่นๆนะคะพิจารณาศึกษาผลกระทบและก็แนวทางในการแก้ไขกฎหมายที่เกี่ยวข้องเพื่อให้ความคุ้มครองสิทธิและหน้าที่ของคู่ชีวิตให้มีความเท่าเทียมและก็เป็นธรรมนะคะรวมไปถึงไม่เป็นการเลือกปฏิบัติต่อสิทธิและหน้าที่ตามกฎหมายที่มีอยู่ในปัจจุบันอย่างแท้จริงทีนี้เรื่องนี้ในโลกโซเชียลอย่างเช่น Twitter นะคะก็มีการรณรงค์เรื่องนี้มาก่อนหน้านี้แล้วกับแฮชแท็กสมรสเท่าเทียมจนทำให้ก่อนหน้านี้เนี่ยแฮชแท็กนี้ติดเทรนด์ Twitter มาหลายวันจนกระทั่งเมื่อวานนี้ที่มีการไฟเขียวออกมาหลายคนก็เข้าไปคอมเมนต์แต่ทีนี้มีชาวเน็ตบางส่วนเขาบอกว่ายังไม่ครอบคลุมเท่าที่ควรนะคะยังมีช่องโหว่บางส่วนที่น่าจะมีการแก้ไขเพิ่มเติมทีนี้เดี๋ยวรอดูก็แล้วกันว่าจะมีการปรับใช้เมื่อไหร่ค่ะ
ต้องการรับรู้ข่าวสารจากเราก่อนใคร เพียงกดปุ่ม See First ติดต่อลงโฆษณาได้ที่ 0880 900 800 เพื่อติดตามข่าวสารที่นี่ก่อนใคร กด Subscribe กดเลย กดสิคะ กดเลยค่ะ